สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับเค้กกล้วยหอมค่ะเป็นมัฟฟินนะคะ ใช้แค่ตะกร้อมือในการทำนะคะแล้วก็เค้กก็ปูดนูนสวยด้วยนะคะ วิธีทำไม่ยากเลยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ ในชามนะคะมีกล้วยหอมนะคะใส่น้ำมะนาวลงไปในกล้วยหอมค่ะ ตามด้วยโยเกิร์ตค่ะ จากนั้นนะคะเราจะบดกล้วยหอมให้ละเอียดนะคะสามารถใช้เครื่องปั่นนะคะในการบดก็ได้นะคะเนื้อจะได้เนียนๆนะคะอันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ในอ่างผสมนะคะมีไข่3ใบนะคะเพิ่งใส่เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ วานิลานะคะเพิ่งใส่เล็กน้อย จากนั้นนะคะเราจะผสมนะคะให้เข้ากันนะคะจนน้ำตาลทรายละลายดีนะคะไข่มีสีที่อ่อนลงและฟูขาวเล็กน้อยนะคะ สามารถใช้เครื่องผสมในการผสมก็ได้นะคะ มันผสมจนน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตามด้วยเนยละลายค่ะ ไข่จะต้องมีลักษณะฟูเล็กน้อยก่อนนะคะก่อนที่จะใส่ไขมันนะคะไม่อย่างนั้นไขมันจะนอนก้นนะคะ กวาดข้างอ่างก้นอ่างด้วยนะคะว่าไม่มีน้ำมันหรือเนยละลายนอนก้นนะคะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะจากนั้นนะคะใส่กล้วยหอมค่ะที่เราบดเอาไว้ลงไปนะวางเตาอบเอาไว้นะคะที่210องศานะคะ จากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเพิ่งจะร่อนในส่วนของแป้งลงไปนะคะแป้งเค้กนะคะหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ผงฟูค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ ร่อนรวมกันลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะผสมหรือตะล่อมให้เข้ากันดีค่ะ สามารถใส่ช็อกโกแลตชิพถั่วหรือผลไม้แห้งได้นะคะแล้วแต่ชอบนะคะ อย่าลืมนะคะปาดข้างอ่างขอบอ่าง ให้ดีนะคะปาดให้ถึงก้นอ่างแบบนี้เลยนะคะจะได้ดูว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีไม่มีส่วนผสมนอนก้นนะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะตักใส่ถ้วยคัพเค้กเลยค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลใช้กระทงเป็นกระทงเคลือบนะคะ ธรรมดานะคะ แบบนี้นะคะ เราจะตักใส่กระทงนะคะ ให้ เหลือขอบกระทงนะคะ ไว้สัก1เซนนะคะ ไม่ตักสูงมากนะคะ เทใส่ประมาณเท่านี้นะคะ ไม่เต็มกระทงนะคะ เหลือขอบประมาณ1เซนนะคะ สามารถตกแต่งด้านบนด้วยท็อปปิ้งได้นะคะ ตามชอบนะคะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลเทใส่ถ้วยได้ทั้งหมด10ถ้วยนะคะ วางให้เขาห่างกันเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะเราสามารถนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีเหลืองทองน่าทานมากๆค่ะ จากนั้นนะคะเราจะพักให้เย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ก่อนนะคะ ค่อยจัดเก็บนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ